POS Point of Sale System ระบบ POS คือ ระบบขายหน้าร้าน ย่อมาจาก Point of Sale System เรียกกันสั้นๆว่า POS หากจะพูดง่ายๆก็คือตัวเครื่องที่ตั้งอยู่ตรงบริเวณแคชเชียร์และต่อพ่วงกับเครื่องสแกนบาร์โค้ดนั่นเอง ซึ่งในสมัยก่อนเรามักจะเห็นกันแค่เครื่องคิดเงินธรรมดาๆที่บอกเพียงยอดขายเท่านั้น แล้วก็ไม่ตอบโจทย์การใช้งานสำหรับผู้ประกอบการและเจ้าของร้านสักเท่าไหร่ ต่อมาเครื่องคิดเงินสินค้าเหล่านี้ก็ได้ถูกพัฒนาใส่โปรแกรมลงไปจนกลายเป็นเครื่องคิดเงินสุดล้ำที่เรารู้จักกันดีในชื่อของระบบ POS ในปัจจุบันและเมื่อระบบนี้อยู่ในอุปกรณ์อื่นเราก็จะเรียกมันว่าเครื่อง POS เครื่องคิดเงิน POS โปรแกรม POS หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ POS เครื่อง POS ทำอะไรได้บ้าง อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่มาในรูปแบบของ iPod POS หรือ Android POS พร้อมซอฟต์แวร์ที่เป็นโปรแกรมขายหน้าร้านสามารถบันทึกข้อมูลการซื้อขายและออเดอร์ของลูกค้าไว้ได้อย่างละเอียด นอกจากนี้ระบบ POS ยังเช็คได้ด้วยว่ายอดขายในระบบตรงกับเงินในลิ้นชักหรือไม่ ซึ่งตรงนี้ช่วยตัดปัญหาพนักงานจอมโกงได้อย่างดี ระบบ POS จึงถือเป็นโปรแกรมขายหน้าร้านที่ลดภาระของเจ้าของร้านได้ดีมากๆ เมื่อมีระบบ POS ที่ดีจึงช่วยให้ผู้ประกอบการเช่นคุณบริหารร้านได้คล่องขึ้นนั่นเอง ระบบ POS ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง สามารถแบ่งออกเป็นสองส่วนคือซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ ซึ่งแต่ละส่วนก็จะแตกต่างกันดังนี้ หนึ่ง ส่วนของโปรแกรม POS คือหรือซอฟต์แวร์ ถือว่าเป็นหัวใจหลักของระบบ POS เลยก็ว่าได้ เพราะส่วนนี้มีหน้าที่เก็บข้อมูลร้านเป็นหลัก เช่นข้อมูลการขาย ข้อมูลสต็อกสินค้า ข้อมูลสมาชิก ยอดซื้อสะสม นอกจากนี้ก็จะเช็คได้หมดเลยว่าลูกค้าประจำที่มาทานอาหารร้านบ่อยๆ ชอบกินเมนูไหนที่สุด หรือว่าสินค้าไหนขายดี ขายไม่ดี และข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่านี้มักจะถูกจัดเก็บไว้บนคลาวด์ให้เจ้าของร้านเช่นคุณเข้าถึงและเช็คข้อมูลสำคัญของร้านได้ทุกเมื่อตามต้องการ สอง ส่วนของอุปกรณ์ POS Hardware อุปกรณ์ POS ครอบคลุมไปทั้งตัวเครื่องที่ใส่โปรแกรมและอุปกรณ์อื่นๆที่ทำงานร่วมกันในขั้นตอนการขายประกอบไปด้วย หนึ่ง คอมพิวเตอร์ สอง จอภาพ สาม iPad สี่ แท็บเล็ตหรืออุปกรณ์ Android ห้า เครื่องพิมพ์ใบเสร็จ หก เครื่องสแกนบาร์โค้ด เจ็ด ลิ้นชักเก็บเงิน แปด จอแสดงราคา ระบบ พี โอ เอส เป็นตัวโปรแกรมขายหน้าร้านมีมีกี่แบบ หลักของการเลือกซื้อ พี โอ เอส สามารถเลือกจากตัวโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์แบ่งได้เป็นสองแบบคือ หนึ่ง พี โอ เอส ที่เป็นโปรแกรมเก็บเงินหน้าร้านโดยเฉพาะ ถูกออกแบบมาเพื่องานขายหน้าร้านโดยเฉพาะสามารถใช้งานง่ายไม่มีความซับซ้อน มักมีความยืดหยุ่นในการใช้งาน แล้วก็ช่วยในการขายรวดเร็วยิ่งขึ้น โปรแกรมจะดูเรียบง่ายสบายตา ไม่แสดงข้อมูลที่ดูซับซ้อน และไม่มีคำศัพท์ใดๆที่เป็นภาษาบัญชี เหมาะเป็นอย่างมากสำหรับธุรกิจร้านค้าที่มีเจ้าของคนเดียว หรือนิติบุคคลที่จ้างหน่วยงานบัญชีภายนอกทำบัญชี และส่งรายงานให้กับสรรพากรอีกทอดหนึ่ง สอง โปรแกรมบัญชีพ่วงกับส่วนของหน้าร้าน Accounting Software จะมีการประยุกต์ใช้หลักการของโปรแกรมบัญชีมาใช้งานกับการขายของหน้าร้าน มีข้อเสียคือใช้งานยาก มีข้อจำกัดเยอะ แล้วก็มีขั้นตอนการใช้งานที่ค่อนข้างยุ่งยาก ถ้าโปรแกรมขายหน้าร้านหรือโปรแกรมเก็บเงินหน้าร้านอันไหนมีคำศัพท์ที่เป็นภาษาบัญชี เช่น ใบเสนอราคา เจ้าหนี้ ลูกหนี้ หรือระบบเช็คธนาคาร ก็แสดงว่าเป็นโปรแกรมบัญชีที่มีส่วนของหน้าร้าน ระบบ พี โอ เอส ตัวนี้จะเหมาะกับบริษัทหรือห้างร้านที่มีหลายสาขา หรือมีการทำงานของหลากหลายแผนกรวมกัน โดยเฉพาะธุรกิจที่ต้องให้แผนกบัญชีของบริษัทตนเองเป็นผู้ทำงบการเงินส่งสรรพากรกันเอง ระบบ พี โอ เอส ทำอะไรได้บ้างและดีต่อใจผู้ประกอบการยังไง หนึ่ง เช็คข้อมูลได้ตลอดเวลา เมื่อมีระบบ พี โอ เอส เจ้าของร้านจะเช็คได้หมดเลยว่าวันนี้ขายได้เท่าไหร่ สินค้าชิ้นไหนขายดี สินค้าชิ้นไหนขายไม่ได้ จะได้นำมาวางแผนว่าควรจะรับสินค้าชิ้นไหนมาขายในสต็อกถัดไป หรือทำได้แม้กระทั่งวางแผนจัดโปรโมชั่นสินค้าที่ขายไม่ค่อยออก สอง ไม่ต้องกลัวเรื่องเงินหาย ข้อมูลการขายจะถูกจัดเก็บเข้าโปรแกรมขายหน้าร้าน พี โอ เอส โดยอัตโนมัติ อีกทั้งยังไม่ต้องห่วงว่าจะถูกพนักงานทุจริตยักยอกเงินไปอีกด้วย เพราะคุณสามารถเช็คข้อมูลการขายและรายงานต่างๆได้เองทั้งหมด ดังนั้นโปรแกรม พี โอ เอส จึงช่วยให้หมดปัญหาเรื่องพนักงานจอมโกง สาม บริการได้รวดเร็วขึ้น ด้วยความไฮเทคของระบบ พี โอ เอส หน้าร้านจึงกดเบอร์โต๊ะลูกค้าขึ้นมาเพื่อดูข้อมูลออเดอร์ได้ในทันที และร้านค้าปลีกก็สามารถคิดเงินได้รวดเร็วด้วยระบบนี้ แถมระบบยังคำนวณยอดทอนเงินได้อัตโนมัติ คุณจึงบริการลูกค้าได้เร็วขึ้น พร้อมต้อนรับลูกค้ารายใหม่ในเวลาอันรวดเร็ว สี่ เช็คสต็อกได้เอง เมื่อมีระบบ พี โอ เอส คุณจะได้รับการแจ้งเตือนจากระบบตลอดเวลา หากวัตถุดิบหรือสินค้าในร้านกำลังจะหมด คุณจะรู้ว่าต้องเติมสินค้าไหนก่อนไหนหลัง ไม่ต้องสต็อกของเกินให้เปลืองเงิน ด้วยเครื่องคิดเงินอัจฉริยะนี้ คุณจะบอกลาปัญหาสต็อกหมดหรือของไม่พอขายไปได้เลย เพราะระบบ พี โอ เอส มีโปรสต็อกสินค้าที่บริหารจัดการสินค้าคงคลังได้อย่างแม่นยำ ห้า ช่วยวางแผนโปรโมชั่น บอกเลยว่าโปรแกรม พี โอ เอส ถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดมากๆ คือนอกจากจะระบุเมนูหรือสินค้าขายดีแล้ว ยังช่วยให้เรารู้ว่าเมนูไหนวัตถุดิบใด หรือสินค้าไหนในสต็อกเหลือเยอะ เมื่อมีข้อมูลนี้ทางร้านก็สามารถนำมาจัดโปรโมชั่นยั่วลูกค้าได้เอาสิ เรียกว่าช่วยได้ทั้งการขายและการตลาดเลยล่ะ หก รับรู้ยอดขายได้ตลอดเวลา แม้จะไม่มีเวลาเข้าร้านแต่โปรแกรม พี โอ เอส ก็มีฟังก์ชันให้เข้าเช็คข้อมูลผ่านมือถือแท็บเล็ตหรือ iPad ให้ผู้ประกอบการเช็คความเคลื่อนไหวของร้านได้ทุกที่ทุกเวลา เรียกว่าสะดวกสบายสุดๆ เจ็ด มีฟีเจอร์ Food Delivery สำหรับร้านอาหาร ระบบ พี โอ เอส ในปัจจุบันตอบโจทย์ร้านอาหารได้ดีขึ้นด้วยฟีเจอร์ Food Delivery โดยเฉพาะร้านอาหารยุคโควิด สิบเก้า และ New Normal ที่ต้องปรับตัวเข้าถึงลูกค้าให้มากขึ้น เราต้องยอมรับว่าการรอให้ลูกค้ามาทานอาหารที่ร้านเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพออีกต่อไป แต่ร้านอาหารจะต้องหาวิธีเสิร์ฟอาหารถึงมือลูกค้าให้ได้มากและง่ายที่สุด ดังนั้นลองหาระบบ พี โอ เอส ร้านอาหารที่มีฟีเจอร์ Delivery มาใช้ดูแล้วคุณจะเพิ่มยอดขายได้ไม่ยาก จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ